คาถาขับรถปลอดภัย บทคาถาของหลวงพ่อจรัญ ตั้งนะโม 3 จบ แล้วค่อยสวดภาวนา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เมตตัญจะ สัพพะโลกัสสมิงมานะ สัมภาวะเย อัปปะริมานัง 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 พึงเจริญเมตตาจิตอันกว้างใหญ่ อันหาขอบเขตมิได้ อันไม่มีเวรไม่มีศัตรูคู่ภัยไปในสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งในทิศเบื้องบน และในทิศเบื้องต่ำ และในทิศขวาง